สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Agency College Recruit Webinar นะครับ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวชาวกีฬา รวมถึงแนะแนวการศึกษานะครับให้กับน้องๆที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬาครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2564 ครับ พบกับผมเอกวัฒนารักษานะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ ทุกๆวันจันทร์จะเป็นรายการ My Dream นะครับ วันนี้เราอย่างที่เมื่อครั้งที่แล้วครับ เราเคยได้ บอกว่าเราจะไล่สัมภาษณ์น้องๆที่ไปกิจกรรม Winter Golf ในช่วงของเดือนธันวาถึงเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ ว่า น้องๆไปกิจกรรมกับเราไปแข่งกอล์ฟที่อเมริกาเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ อยากจะให้น้องช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยเผื่อว่าปีนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมนี้อยู่นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นปลายปีในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างธันวากับมกราคมนะครับของปีนี้และปีหน้านะครับ ก็วันนี้เราจะได้พูดคุยกับน้องไอซ์นะครับ สวัสดีครับไอซ์ครับ สวัสดีครับไอซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัญญาณดีเลยนะ หรือว่าลืมปิดเปิดไมค์จ๊ะ
ค่ะ น่าจะลืมค่ะ
<laughs> ไอซ์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
คุณพ่อสบายดีนะ
ค่ะสบายดี
สบายดีนะครับ บอกว่าข้างหลังเป็นกีตาร์ของคุณพ่อ
กีตาร์ของน้องค่ะ
อ๋อกีตาร์กีตาร์ของน้องกีตาร์ของน้องแหมพูดถึงคุณพ่อ น้องชอบเล่นกีตาร์
ค่ะน้องเล่นกีตาร์
เราเล่นกอล์ฟ
เราเล่นกอล์ฟ
ไม่เคยไปหวดกีตาร์น้องนะ <laughs> ไม่เคย โอเคครับ ได้ไอซ์เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านอกเรื่องนานแล้วนะครับผม โอเค ไอซ์ ถามคำถามเหมือนอุ่นเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะครับ รวบรัดหน่อยแล้วกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เราเลือกมา เรามีกิจกรรมในเรื่องของการแข่งขันของ All American Junior Championship All American Cup อะไรต่างๆ ที่ทางบริษัท The Agency College Recruit ของเราจัดเนี่ย แล้วไอซ์ก็มีชนะหลาย ๆ รายการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในรายการของเราเนี่ยก็มีในส่วนของ option สำหรับคนที่ชนะนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลในส่วนของคนที่ชนะที่เราไว้เข้ามาหรือเชิญเข้ามาแข่งกิจกรรมในช่วงของเดือนธันวาถึงมกราที่ผ่านมาที่อเมริกาเนี่ยครับ อยากให้ไอซ์ช่วยเล่าหน่อยครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็รายการแรกเลยที่ไปแข่งก็คือ
ครับ
The American Cup ค่ะก็เป็นรายการแรกที่ชนะนะคะส่วนรายการที่สองนะคะที่ชนะก็คือThe
ครับ
American All American Junior Open
Invitation โอเคครับครับ
Invitational ค่ะ ค่ะ
อืมครับแล้วตอนนั้นตัดสินใจมาเพราะอะไรฮะ ที่มาแข่งที่อเมริกา
มาเพราะ หนูมาเพราะอ๋อที่แข่งที่อเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
คือหนู คือหนูอ่ะอยากไป ลองหาประสบการณ์ที่อเมริกาค่ะว่าแบบเออมันแตกต่างจากไทยยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนใช้โอกาสนี้ไปโชว์ตัวโค้ชเลยอย่างเงี้ยค่ะโค้ชที่นู่น
อืมอืมครับ ลองเล่าวัตถุประสงค์หลักๆของกิจกรรมที่เราไปเห็นเราไปเจอนี่เป็นยังไงบ้างตอนที่เราไปที่อเมริกา
ก็อันนี้หมายถึงว่าในทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับทัวร์นาเมนต์ของเขา
อ๋อในทัวร์นาเมนต์ คือทัวร์นาเมนต์ของเขาก็จัดคล้ายๆไทยค่ะจะมีพวกแบบว่า pairing อย่างเงี้ยค่ะที่จัด แตกต่างกันคือ บางแมตช์มันแข่ง3 วันนะคะแล้วมีตัดตัววันที่สองเขาก็จะจัดแบบ เหมือนกันเลย2 วันคือ pairing อันเดียวกันเลยแล้วก็วันที่สามก็ไปจัดตามสกอร์เอาซึ่งของไทยมันจะเป็นแบบ จัดแบบทุกๆวันตามสกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่
อืม
แตกต่างจากไทยก็มีพวก ลมอย่างเงี้ยค่ะที่หนูรู้สึกว่าหนูไปแล้วมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับไอซ์มากๆในแมตช์แรกๆค่ะ
อืมเราไปกี่เมืองนะตอนนั้น เท่าๆกับอุ่นป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไปกี่รัฐฮะตอนนั้นอยู่หรือว่าอยู่ในฟลอริดาอย่างเดียว
อยู่ฟลอริดาค่ะ
อยู่ฟลอริดาใช่ไหมครับผม มีกี่สนามนะครับที่เราแข่ง
มี มีสี่สน มีห้าสนามค่ะเพราะว่ามีแมตช์หนึ่งที่มันแข่งสองคอร์สอะค่ะ
อืมครับแล้วมีโค้ชสนใจเราเยอะไหมเห็นได้ข่าวว่าโค้ชตามดูเด็กเต็มไปหมดเลยในทัวร์นาเมนต์
ก็มีบ้างค่ะก็มีส่งเมลมาอะไรเงี้ยค่ะหลังแข่งหลังกลับไทยก็มีส่งมาให้ทำพวก questionnaire อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเรามีมหาลัยในใจไหม
มีค่ะมีอยู่เหมือนกัน
มีใช่ไหมมีอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคครับดีฮะก็ตอนนี้ไอซ์เรียนอยู่มอะไรแล้วครับ
เกรด11ค่ะ
11โอ้เดี๋ยวก็ใกล้ไปแล้วนี่ถูกไหมฮะเข้ามหาลัยอืมโอเคครับก็ขอให้ได้มหาลัยตามที่สมหวังอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นภาพ The Honda Classic นี่ไปที่อเมริกา นะครับ ชนะรายการนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นไงบ้างรายการนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเอารายการชนะก่อนเลยแล้วกัน
อะไรนะคะเมื่อกี้มัน
โอเคช่วยเล่าบรรยากาศของการแข่งขันรายการให้ฟังหน่อยครับ
delay นิดนึง อ๋อคือ Junior Honda Classic นะคะก็ หนูคิดว่าเป็นแมตช์ที่ยากพอๆกับสนามอื่นเลยค่ะแต่ว่ายากคนละแบบ แมตช์นี้ระยะไม่ค่อยไกลค่ะ จะมีไกลแค่พาสามค่ะส่วนพาสี่กับพาห้าจะไม่ไกล ก็จะใกล้แต่ว่ามันมีลมที่เป็นอุปสรรค
อืม
ค่ะแล้วก็หญ้า speed อย่างเงี้ยก็จะแตกต่างจากสนามอื่นที่มาเล่นค่ะ
อืมครับ เราชนะด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นทัวร์นาเมนต์แรกๆหรือเปล่าที่เราชนะที่ต่างประเทศหรือว่าเรามีไปชนะก่อนหน้านี้แล้วครับ
อันนี้เป็นแมตช์แรกที่ชนะค่ะเป็นแมตช์สุดท้ายก่อนกลับไทยพอดี
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเค ครับก็ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ทัวร์อยู่บ้านไหมฮะ
อยู่บ้านค่ะอยู่ข้างล่างชั้น
อ๋อ โอเคครับใส่น้ำดื่มนะ <laughs> สาวเล่นครับอ่ะโอเค อ่ะทีมงานขอภาพถัดไปหน่อยครับ โอเคช่วยเล่าภาพนี้มามีใครมีเตอร์กับทางพี่จอร์จ
อาจอช
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่สนามที่ไหนครับ
อันนี้ที่โดโรค่ะโดโร Junior Classic Trump National
อ๋อ ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างสนามนี้สำหรับเรา
อันนี้เป็นสนามแรกที่ไปแข่งค่ะหนูคิดว่าสนามนี้ก็แบบแอบยากนิดนึงคือจะมีน้ำเยอะแบบดักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กรีนยกลมแรงมากแล้วก็
อือฮึ
พาสามกับพาสี่ไกลค่ะพาห้าจะสั้นแต่แบบมันบุกไม่ได้เพราะว่ามันมีแบบเหมือนอุปสรรควางไว้ตลอดเวลา ค่ะแล้วก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่โค้ชมาดูเยอะที่สุดเลย
อืม อืม แล้วผลงานเราเป็นไงบ้างแบบนี้
แมตช์นี้มันแข่ง3 วันค่ะ
ครับ
ก็2 วันแรกยังเป็นที่นำร่วมอยู่แต่ว่าวันที่สามหนูตีไม่ดีก็เลยหลุดเป็นที่สี่ค่ะ
อืมอืมอืม ก็เป็นประสบการณ์นะ โอเคทีมงานขอภาพถัดไปเลยครับ โอแลนโดเป็นยังไงครับที่นี่
ที่นี่ เป็นสนาม เป็น ทัวร์นาเมนต์ที่มันแข่งสองสนามค่ะก็คือ Crooked Cat กับ Panther Lake เป็นสองสนามเนี้ยคือเขาเซตไกลมากแล้วก็
อือฮึ
บางลมบางวันลมแรงบางวันลมก็ ไม่แรงมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วสองสนามเนี้ยมัน speed กรีนไม่ค่อยเหมือนกันก็คือ แต่ละวันก็ต้องมาจับ speed ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ทุกๆสนามที่เราไปนี่ ครั้งแรกหรือเปล่าครับที่เคยเล่น
ครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกนะโอเคได้ครับครับทีมงานขอภาพถัดไปเลยครับ โอเคนี่มีภาพโค้ชด้วยบรรยากาศเอาข้างหลังเจ้าอุ่นจำได้แล้ว <laughs> สัมภาษณ์เมื่อครั้งที่แล้ว
ใช่ ไปซ้อมด้วยกัน
ไปซ้อมด้วยกันใช่ไหมอ่ะไหนช่วยเล่าบรรยากาศของโค้ชให้ฟังหน่อยว่าโค้ชสองคนเป็นยังไงบ้าง
โค้ชทั้งสองคนน่ารักมากค่ะคือ
ครับ
เขาเป็นเหมือน ไม่ใช่แค่โค้ชอะค่ะเป็นเหมือนเพื่อนเลยคืออยู่แล้วสบายใจมากให้พลังบวกเยอะมากค่ะ
อืม
ก็ช่วย take care หลายๆอย่างตั้งแต่แบบ เรื่องอาหารการกินรับส่งแล้วก็พวก game plan อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาเป็นคนวาง game plan ให้เราด้วยถูกไหมครับ
ใช่
อืมโอเคแนะนำโค้ชหน่อยสิ ชื่ออะไรบ้างครับทั้งสองท่าน
โค้ชคนแรกที่ใส่เสื้อสีม่วงนะคะชื่อโค้ชซาร่าแล้วก็
ซาร่า
คนข้างหลังชื่อโค้ชเบดี้ค่ะ
เอที่ใช่ไหมครับอืม อ่ะโอเคครับทีมงานถัดไปเลยครับ มีไปเที่ยวด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนไหนเล่าอันนี้ไปเที่ยวกันที่ไหนครับ
อันนี้น่าจะไปเที่ยวกันที่ แทมปาค่ะถ้าจำไม่ผิดเป็นแบบไปดูไฟอะไรเงี้ยค่ะเป็นวันคริสต์มาสพอดีก็เลยไปเที่ยวกันตอนกลางคืน
อืม โอ้
แอบหนาวค่ะหนาวหนาวนิดหน่อย
หนาวนิดหน่อยใช่ไหมอ่าบรรยากาศที่ฟลอริดาก็ใกล้ๆบ้านเราไหมคล้ายๆถ้าในหน้า
ใกล้ๆบ้านเราค่ะแต่จะมีช่วงเช้าที่แบบหนาวอากาศหนาวอยู่
อืมอากาศค่อนข้างหนาวใช่ไหมครับอืมก็ไปอยู่ด้วยกันเลยนะฮะคล้ายๆกับ ไกด์คล้ายๆกับโค้ชคล้ายๆกับทีมงานด้วยกันทั้งหมด <laughs> น่ารักน่ารักครับผมโอเคฮะภาพถัดไปเลยครับ อ๋อนี่ไปที่ไหนเอ่ย สวนสนุกหรือเปล่าฮะหรือว่าบรรยากาศในเมือง
นี้ เป็นดิสนีย์สปริงค่ะ
อืมดิสนีย์สปริงเป็นยังไงเอ่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ คือส่วนตัวไอซ์เป็นคนที่เฉยๆกับดิสนีย์แต่จะมีอุ่นกับ ฟูค่ะที่ชอบก็แบบไปเดินช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับส่วนใหญ่ที่นั่นเขาช้อปปิ้งอะไรกันครับ
หนูก็ <laughs> ไม่รู้แต่ก็ เขาก็ได้มาเยอะอยู่แบบพวกพวงกุญแจดิสนีย์พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้มั้งคะ
สำหรับคนที่เขารักในตรงนี้เขาก็ไปกันใช่ไหมครับอืม อ่ะโอเค ตรงนี้ไป กันกี่วันฮะทั้งหมด
หมายถึงว่า ดิสนีย์สปริง
ตั้งแต่ ไม่ครับตั้งแต่แบบทริปทั้งหมดเนี่ยใช่ครับ
อ๋อทั้งทริป น่าจะประมาณ3 อาทิตย์กว่ามั้งคะไม่ถึง4 อาทิตย์
3 อาทิตย์กว่าเลยทีเดียว
หรือเปล่า
โอ้อืมครับผม การไปครั้งนี้เนี่ย เราคิดว่าอะไรเป็น คือนอกจากการแข่งกอล์ฟแล้วอะไรต่างๆเราคิดว่าอะไรที่รู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์และได้ประโยชน์กับไอซ์มากที่สุดครับ
หนูว่า หนูว่าน่าจะเป็นเรื่อง ยังไงดีอะ
หมดเวลา
ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง <laughs> ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟอะค่ะส่วนมากก็ไป หนูไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนมากไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็กอล์ฟแบบตลอดแต่ก็จะมีแบบ
<laughs> อืม
off day ที่แบบไปเที่ยวกันแบบสนุกกับ
อืม
โค้ชกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่า
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องกอล์ฟที่ได้มากกว่า
โอเคครับ
ประสบการณ์เลย
ประสบการณ์ในเรื่องของกอล์ฟนะอืมครับก็เดี๋ยวมหาลัยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับอืม บ้านเมืองบรรยากาศการแข่งกอล์ฟเขากับเราเนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างที่ไอซ์รู้สึกมันแตกต่างจริงๆอะครับนอกจากเรื่องของลมที่ไอซ์บอกเนี่ย พฤติกรรมนักกอล์ฟเยาวชนหรือว่าการดูแลระหว่าง การแข่งขันแคดดี้หรือโค้ชหรือทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อคือไปที่นั่นน่ะหนูไม่มีแคดดี้ไม่ใช้แคดดี้เลยค่ะเขาจะมีแมตช์หนึ่งที่แบบ
อืมครับ
เขาให้เอาแคดดี้ข้างนอก มาได้ค่ะคือจะไม่มีแคดดี้ของสนาม ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนจะมีจดสกอร์ในโทรศัพท์อะค่ะซึ่งไอซ์ยังไม่เคยเจอในไทย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่แตกต่าง
แล้วไอซ์เคยเจอแล้วแต่ว่าไม่เคยจดกัน
เหรอคะ
<laughs> รายการของเรา
เอาเหรอคะ หนูไม่เคยจดเลย
รายการ นะฮะก็นี่เนี่ยนั่นคือกิจกรรมที่เราพยายามทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในมือถืออย่างเงี้ยครับนะบ้านเราก็อาจจะหลายๆอย่างนะครับนะก็น้องๆบางคน ยังไม่ค่อยชินกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่อเมริกาก็จะเป็นอย่างนั้นกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ เราก็ลองมาบอกพวกน้องๆที่อยู่ที่บ้านเราหรือเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านของเราอะครับว่าที่นั่นเขามีการทำแบบนี้ในกรณีที่เราอยากไปเรียนไปเล่นที่นั่นบางครั้งก็ต้องฝึกเรื่องพวกนี้นะครับผม แล้วไอปีนี้วางเป้าหมายกับชีวิตไว้ยังไงบ้างครับทั้งเรื่องการเรียนและก็เรื่องกอล์ฟครับ
ก็คิดว่าจะแบบ เพิ่มเกรดนะคะให้แบบถึง3.8อย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบจะได้มหาลัยดีๆเพราะส่วนมากเขาจะดูทั้งกอล์ฟแล้วก็ academic ของเรา ส่วนเรื่องเตรียมตัวกอล์ฟนะคะก็คือจะคิดว่าจะต้องทำร่างกายให้ดีกว่านี้เพราะไปที่นั่นคือฝรั่งตัวบึกกันมากแล้วตีไกลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องเทคนิคแบบ short game ที่โค้ชเบตตี้กับโค้ชซาร่า แนะนำเอาไว้ก่อนกลับมาเมืองไทยค่ะที่แบบต้องซ้อม
อืมครับแล้วเร็วๆนี้เรามีแข่งขันที่ไหนครับ
ที่ไทยจะมีแข่งที่ สุวรรณภูมิต่อค่ะวันที่4ถึงวันที่6
อืม โอเคครับก็ขอให้ไอซ์นะครับประสบความสำเร็จนะครับในตลอดทั้งปีเลยนะครับทั้งเรื่องการเรียนเรื่องกอล์ฟนะครับนะฮะรวมถึงการแข่งขันที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามน้องไอซ์ด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องไอซ์นะครับทีมงานของเราพร้อมเป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับก็ขอบคุณไอซ์นะครับแล้วก็ครอบครัวมากๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้นะครับรู้เปล่าว่าวันนี้เราพูดเก่งขึ้นกว่าเมื่อครั้งที่แล้วเยอะ
เหรอคะ <laughs> หรือว่าหนูก็ยังเขินๆแบบติดติดขัดๆพูดลิ้นรัวบ้าง
จริงๆ ใช่ดีดีครับดีดีนะฮะก็ค่อยๆฝึกไปนะครับในส่วนหนึ่ง ในเรื่องของนักกีฬาครับก็จะเป็นเรื่องของ การสัมภาษณ์การคุยกับกล้องนะครับนอกเหนือจากเรื่องของ การแข่งขันที่ต้องทำผลงานให้ดีแล้วนะครับจะเป็นซุปตาก็ต้องเป็นแบบนี้หน่อย <laughs> แต่เก่งขึ้นเยอะครับเก่งขึ้นเยอะครับชื่นชมครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับผมก็ ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณไอซ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่อยู่กับเรามาตลอด10ปีที่ผ่านมานะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยทุนกีฬานะครับก็สามารถที่ เรา นะครับผ่านเว็บไซต์ www.theagencycollegerecruit.com ครับนะฮะหลากหลายชนิดกีฬานะครับเราจะส่งโปรไฟล์ของน้องๆไปให้กับโค้ชที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้พิจารณาเรื่องของทุนการศึกษาทั้งระดับมัธยมศึกษาแล้วก็ อุดมศึกษาครับผม โอเคครับก็วันนี้รายการของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง ผู้ชมผู้ฟังนะครับที่ติดตามใน Facebook ของเรานะครับในเว็บไซต์หรือในช่อง YouTube ของเรานะครับที่เราจะ บันทึกไว้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ My Dream ของเรามีหลาย <coughs> หลายคนละที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับก็วันนี้ทางทีมงาน The Agency College Recruit นะครับผมน้องไอซ์นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณนะครับไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ